เอ้ยโอ้เอาแล้วมึงเอาเอาเอา ไอ้เหี้ย คือเขาส่งมามึงโอ้โหแบบมองเดินเฉยเลยอ่ะไอ้สัตว์ โอ้ยมันจะโดนมันต้องยิงลูกหนึ่งเว้ยมันต้องยิงสักลูกสองลูกอ่ะ กลัวกลัวเลิกเคาะนั่นไงสวยเอ้า กูนี่คังขายอะไรอ่ะเหี้ยทำเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยเอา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 ได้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 เออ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 เขาทำอะไรของเขาครับเนี่ยนำแบบกูไม่ได้กูไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลย นำแบบงงๆมาแล้วโอ้โหเหี้ย แม่งเล่นเออโห อุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยเข้าให้เขาหน่อยก็ได้ คือสวยเลยอะ ไม่รู้มาได้ไงเอาไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ็ด อะไรอะ อือหืออือหือนี่ขนาดกูเปลี่ยนแล้วนะมึงยังเอ๋ยใช่ไหมไอสัตว์แม็กไวปะเนี่ยไอ้เหี้ยใจเย็นใจเย็นไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดอย่าพูดอย่าพูดว้าหา ปุ้มเรียบร้อยกูโดนอีกแล้วสองเกมไอ้เหี้ยตึงชี่
ตายห่าไอ้เหี้ยกูเลยหมดไฟควยห้อยไอ้เหี้ย
ได้เวลาฮีโร่ อืมอ้าวแล้วกูไม่ได้อีกไอ้เหี้ย แป๊บนึง ว้าว โอ้โหดูแล้วปะ อืม โอ้ยอะไรอะอะไรอะ ไอสัตว์ขาอ่อนเหี้ยอะไรมึงเนี่ย กูโดนเลยมั้งไงนั่น ไอ้เหี้ยต้องได้อีกลูกหนึ่งวะ กูบอกเลยนะ โอ๊ยอ้าวสวย ทำได้อีกลูกหนึ่งนี่ โอ้โห นี่เมื่อคืนเขาทำเหี้ยอะไรเนี่ย กูบอกเลยไม่ได้อีกลูกหนึ่งนี่ มีเหมืออือหือ กูพูดยังไม่ทันจบเลยไอ้สัตว์ แม่ง โดนอีกแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาละได้เวลาเสียว เฮ้ย นั่นนั่นนั่นมันยิ่งโง่อยู่ไอ้เหี้ย ไม่นักเตะมันยิ่งเบ้อบ้าอยู่เนี่ยเออนั่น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  ไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยส่งดีๆสิเอา โอ้ย เปิดเอา มันเออเออเหี้ยอะไรวะเอาเอาเอาปุดเขียนเอาเอาดูเอาเอา ไอ้เหี้ยแม่งแบบเออเหี้ยอะไรวะ